อันนี้มันมันเป็นเนื้ออย่างก็ลุง
เนื้อควาย
เนื้อควาย ต่างเพศเป็นห้องเนื้อควาย ต่อต่อต่อเล่นต่อปลาหามอย่างไม่เยอะ
โลสี่แสนนั่นไข่สี่แสนห้า
กาแฟที่หลวงพระบาง อันนี้เขาเรียกดอก อ๋อเจ้า
เอาโชคดีเด้อเดินทางปลอดภัยเจ้าเที่ยวให้สนุกเลยเด้อ
เซอร์ น่ารักจังเลย เจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอา
วัดนี้วัดนี้
ที่วัดนั้น
วัดนี้เก็บวัด วัดนี้
เราจะไปตลาดกันก่อน อ่าฮัลโหล สบายดี สบายดี ตลาดเช้า กระเป๋าบอ นี่ไง เรามาเดินตลาดเช้าตัวกันเจ้าเช้านี้ เย็นมากๆ นี่ ไป เอฟ ซี วันนี้เรามาเดินตลาดเช้า หลวงพระบาง โอ้ ส่วนมากก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าถุงโอ้โรงแรมไม่สวยๆตอนนี้เป็นเวลาสัก ใส่บาตรแล้วเราก็มาเดินตลาด
นี่นะเขาควายอะ ฮะเขา จามมาลีไม่ใช่ควายนะ
จามมารี
อันจะได้นี่เขาจะได้นี่จามมาลี
โอ้โรงแรมนี่งามงามค่ะ ว้าวสวยมากเลย เออ
เด้อมาฟังท้ายที่
งามเลย นี่ ร่มนี่ก็งามงาม ไป เดินเดินไปกันหน่อย เดี๋ยวเราไปดู อาหารการกินดีกว่าโอ้ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นโรงแรมนะลุง โรงแรมที่พัก ลุงแก้ว นี่มีด โอ้มีลำไยแล้วเหรอ โอ้ นี่อะไรคะหมูปิ้ง เอาไหม
นั่น
หมูปิ้ง น้ำพริกแจ่วเงี้ย น่ากินอันนี้อันนี้อะไรอย่างจ๊ะ
อันนี้แผ่นควาย เนื้อเนื้อควายจ้ะ
เนี่ย
เนื้อควายยำ
อ๋อเนื้อควายย่างเกลือ
ยำยำเครื่องจ้ะ
อ๋อยำเครื่องว่ะเออน่ากิน
เอียนางห้อมบัวห้อมสี
คือ ถ้าอยากถ้าจะเอาก็ได้นะ ซื้อไปตัวเองก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
อืมนะกินน้ำกัน
เออเนี่ยกินแบบเนี้ย เอาไว้ล่ะตำแจ่วโอ้นี่ปลา
เอาเรื่องบ่
หัวป่านี่
อันนี้เป็นเนื้อหน่อ
เนื้อหรือเนื้อควาย
เนื้อควาย
ตัวนี้ เออเออป่ามัน บ้านเฮาป่าแค่มันเพศจะป่าจระเข้
อ๋อ ป่าจระเข้
ป่าแค่บ้านเฮาอ่ะแล้วนี่โคตรกดขัง
อ๋อ อันนี้โคดคัง โอ้ ตัวใหญ่ขนาด นี่ปลาบูเนาะเนื้อปลาโอ้ดูปลา ปลาตัวใหญ่ตัวหลวง แล้วก็เดินไปก่อนเดินไปเรื่อยๆ มีอะไรบ้าง โอ้ นี่ก็พริก มะเขือ อืม เชี่ยเชี่ยเชี่ยชี้เนี่ยเนี่ย เราก็ อันนี้ผลไม้ เราไปหาอะไรรองท้องก่อน นู่นไง โจ๊ก โจ๊กใส่ไข่ โจ๊กใส่ไข่ ข้าวซอย
ให้เราสิเบิ่งเอาน่ะ แง่มาแง่โอ้พี่แง่
ข้าวซอย เป็นห้องข้าวซอย
ข้าวซอย
ข้าวซอยหมู
ซอยหลวงพระบาง
อ๋อ ข้าวซอยหลวงพระบางอีกเหรอเจ้า
ไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยจะมีกะทิ
อ๋อใช่
อยู่ที่ลาวไม่มี
ข้าว ถ้าถ้าเป็นข้าวซอยที่เมืองไทยมันจะเป็นเส้นหมี่เหลืองๆแล้วมีกะทิเนาะ
แม่น อันนั้นเส้นข้าวซอย
อืม อ๋อนี่อันนี้เส้นข้าวซอย อันนี้อันนี้เมื่อวานกินเขาเรียกเส้นอะไรนะ
ข้าวเปียก
เฝอเออเฝอ
ข้าวเปียก คือคนไทยเด้แต่ว่าใหม่เด้
นู่นค่ะผู้ชายนู่นนู่นนู่น
โอ้แม่เจ้านั่ง
ผู้ชายตรงนู้นเจาะ โอ้นี่ข้าวอะไรอยากได้เหรอ
มาเด้อข้าวใหม่ข้าว
เนย
เหนียวดำข้าวใหม่เจ้าใส่สังขยาใส่มะพร้าวใด
อืมเป็นห้องขนมอย่างเขาเจ้า
อันนี้เป็นนั่นข้าวหางข้าวกำเจ้า
อืมแล้วนี่ล่ะนี่เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นขนมมันพื้นบ้านมีฟักทองมีใบเตยเปียกปูนตากหวยรวมกันห่อละยี่สิบบาท
อืม เนี่ยอยากได้อันเนี้ย
ได้ใส่สังขยาหรือว่าใส่มะพร้าวได้เจ้า
อ๋อเอาเอาสังขยาหนึ่งมะพร้าวหนึ่ง
สังขยาเนาะ โดยเอาแต่ซี่นี้บ่หรือว่า เฮ็ดคนละอย่าง
เอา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 
ผสมบ่
เอาผสมบ่ก็ได้ ผสมเขาเรียกว่าขนมสังขยาอีหน่อแม่ค้าหน่อ
เออขนมสังขยาข้าวเหนียว
ขนมสังขยาข้าวเหนียว
บาง เศร้าปัด
เราก็จะมาอยู่ตรงข้างๆแม่ค้าอากาศหนาวเนาะ
โดยมื้อนี้บ่บ่เย็นปานใดเจ้ามื้อวานนี้เย็นได้
เย็นเย็น เอ้าเหรออันนี้ขนาดว่าเย็นนะ
แม่น แม่นมื้อนี้บ่เย็นปานใด
หนาวกว่าเมืองไทยนิดนึงเจ้า
<laughs> เพิ่นใส่สังขยาบ่หรือใส่มะพร้าว
ใส่สังขยา
โดย อ๋อในสามหมื่นเจ้า
สามหมื่น
นี่ก็มีมันมีหน้าครับ
มีหน้าสังขยานำเด้อแม่เด้อ
ซื้อดูๆเท่ากำใส่สนาสังขยา
ขอบคุณค่ะ ขนมสังขยา กินอะไรจ๊ะกินโจ๊กใช่ไหม อร่อยไหมคะโจ๊ก เรามาถึงหลวงพระบางแล้วนะเจ้า เราต้องมากิน อันนี้เขาเรียกว่า โอ้โหถ้วยใหญ่มาก ข้าวซอยหลวงพระบาง อันนั้นโจ๊กใช่ไหม โจ๊กเป็นยังไงบ้างรสชาติ
โจ๊กอร่อย
อ่าใช่อ่าหลวงขอชิมหน่อยสิ นี่ โจ๊ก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 
โจ๊กหลวงพระบาง
โจ๊กหลวงพระบาง อืม หอมพริกไทยดีเนาะ
ไม่ต้องปรุงอะไรสักอย่าง
เนาะ
อันนี้ไม่ได้ปรุงอะไรสักอย่างนะ
อ๋อ อือหือ ถ้วยเบลออะไรทุกคนดูสิ ก่อนก่อนที่เราจะปรุงเราชิมก่อน หืม หอมมากอร่อย รสชาติที่ไม่เคยกิน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรถั่วเน่าเหรอ พริกเหรอ
น้องน้องไปเอาคุไปให้แม่คุเก็บนะเก็บในคุกันนะ
อันนี้อันนี้เป็นห้องอะไรอย่างเจ้า
พริก
พริกเนาะ
เจ้าพริกใส่อันหน้าใส่ใส่ข้าวซอยอย่างนี้
ถั่ว อ๋อเจ้า มันมันกินเหมือนถั่วเน่าเลยนะ ข้าวซอยหลวงพระบางมันก็จะคล้ายๆทางเหนือเรานิดนึง แล้วก็กับกับกับบักพริก มาเจ้า หนาวด้วยนะเช้าเนี้ย สิบสี่องศาด้วยนะที่หลวงพระบาง ชอบชอบชอบบรรยากาศตลาดมาก คนเยอะ แต่ก็ไม่ไม่อึกกระทึกอะ <laughs> สบายสบายแบบเดินชิวๆ อืม อร่อย เราต้องกินกับผักใช่ไหม มะนาวใส่ด้วยผักก็สด อืม อร่อย อันนี้ของขยาข้าวของขยา อร่อยมาก นะคะ เปียกหนึ่งแล้วก็โจ๊กหนึ่งเป็นจักกี
ห้าหมื่นค่ะ
อืม
เหมือนที่ว่าไป ตัวนี้เฮา
อันนี้หรือเปล่า
อ่ะขอบใจ
โอเคเจ้า น้ำพริก อ๋อ น้ำพริกหลวงพระบาง อันนี้เป็นห้องน้ำพริกหน่อ
อันน้ำพริกอันน่ะน้ำผัก
อ๋อ น้ำพริกน้ำผัก
อันนี้น้ำปู
เออเนาะกินเหมือนน่านเหมือนกันเหรอ
หืม
จังหวัดน่านก็มีนะน้ำพริกน้ำผักน้ำพริกน้ำปูอย่างเงี้ยอ๋อ
ซิมเอาไหมซิมลองเบิ่ง
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ <chuckles> อิ่มค่ะ
น่าน อันนี้หมู่ไปน่านพุ่นเด้
อืม
ว่าสิไปนำเข้าแล้วบ่ทัน
เหรอ ไปแอ่วน่านกะเจ้า
แต่ว่าอันนั้นมีแขกหลายซื่อเด้แล้วเขาก็ต้องได้ขายเครื่องก่อน
อืม ขายเครื่องก่อน
ไปซอยลูกสาวนี่
อืม ไปแอ่วก้าน่านยินดีต้อนรับ แต่แต่ที่หลวงพระบางหนาวกว่าน่าน
น่ะ
อืม
อ๋ออันเข้าละห้างเครื่องไปละยานแต่นานนั้นหนาวกว่าน่ะหลวงพระบาง
อืม หนาวมากวันเนี้ยหลวงพ่ออากาศเย็นเนาะสบาย ขอบคุณเจ้า
จ้าใจหลายเด้อ
จ้า
เป็นได้กินอาหาร
อร่อยมาก ลำเจ้าโอ้ขายถึงข้าวโพดขายถึงปลาทู เหมาะเนาะ <chuckles> นะมามาเจ้าเจ้าเยซื้อกินเหมาะนี่ไงกินกาแฟจะอีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเดินดูก่อนนี่ไง นี่กาแฟอะไรนี่กาแฟลาวเหรออ๋อมันส้มเกี้ยงค่ะแล้วเปิ้นเปิ้นเหมือนคนน่านบ้านเฮาเลยเปิ้นมีน้ำปูเหมือนกันเนี่ยน่ากินนะปิ้งปิ้งนี่นะ <chuckles> มีพริกปิ้งด้วย หมูปิ้งอันนี้ชิ้นปิ้ง
นกรู้
น่าเป็นตาแซ่บตาแซ่บแล้วหนังไก่ปิ้ง
หินนกกระทา
อ่าไข่นกกระทาจิ้นหมูจิ้นควายจิ้นงัวจิ้นปิ้งนี่เจ้า
อันนี้ชิ้นหยัง
ชิ้นฝอย
จิ้น
ชิ้นชิ้นละเท่าใด
ตอนละสิบพัน
ตอนละสิบพัน
เอาไหมล่ะอยากกินไหม
เอาก็เอาก็เอาโลละบาท
อันนี้คือไก่ใช่ไหมเจ้า
ตอน ถ้าเป็ด อันนี้ชิ้นไก่
อ๋อเอาเป็ด
เอาไว้ไปกินกันอ๋อครับ
อืมเอาเอาเป็ดอันนี้มันมันเป็นเนื้ออย่างก็ลุง
เนื้อควาย
เนื้อควาย
โดย
<chuckles> น้องเพชรเป็นห้องเนื้อควาย <laughs> เนื้อควาย
อันนี้สุกหรือยังเป็ด
สุกแล้วเราต้มแล้วต้ม
โอ้ยนี่เอาสิเอาเป็ดขาหนึ่งโอ้ยโอ้ยนี่อันนี้แกงแกงหลวงพระบางเอาเอาเอาที่ร้อนๆนั่นน่ะนี่นี่ไส้กรอกเนาะ
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไส้กรอกเครื่องตัวหวานกับตัวบ่หวาน
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ากลับก่อน
เราเราเอาเนื้อชิ้นหนึ่งไหม
ก็เอาสิเอาเนื้อด้วยไงเอาเป็ดด้วยไง
เอาเนื้อเอาเอาเป็ดด้วย
เนื้อเอาสองชิ้นน่ะ
อ่า
แล้วก็เอาเป็ดชิ้นหนึ่ง เป็นจักพัน
ดีเอาเนื้อควายจากอัน
สอง
เนื้อควายสอง
สอง ดีเป็นสี่สิบห้า นอกหกเป็นสิบสี่
รวมรวมเป็นแล้วใช่ไหม
เลยรวมกัน
เป็นเท่าไหร่นะ
สี่สิบห้าพัน
อ่ะ เอาเอาตังยังไงอันนี้อันนี้
ตัวนี้ซาวตัวนี้สิบเป็นสามสิบแล้วยังเป็นสิบห้า
อย่างนี้อันนี้นี่คืออะไร
อันนี้อันนี้พันกีบอันนี้สองหมื่นอันนี้
ยังไม่ครบใช่ไหม
อันนี้สามหมื่นแล้ว
แล้วแล้ว แล้วพี่ต้องจ่ายแบบไหนนี่ยังไม่ครบใช่ไหม
เดี๋ยวยังบ่ครบ อืม
อืม
ตัวนี้มักตัวแห้มบ่ตัวแห้ม
อืม เอาแฮมแน่
ถ้าอย่างนี้นี่ครบอยู่เนาะไม่ต้องทอน
โดยตัวนี้ทอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
ทอนห้าพันกีบ
ไม่เดี๋ยวให้เพื่อนเลือกเอาดีกว่า
ใบนี้ก็ได้ละใบนี้ก็ทอนให้ละใบนี้
อ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เพื่อนทอนให้
มีทอนให้
อืม
มันสี่สี่ห้าสี่พันห้า
อืม
เดี๋ยวพ่อทอนให้
หาทอนให้ <laughs>
อ่า เข้าใจ
<laughs>
ใจ
<laughs> โอ้ยบ่หนาวเนาะอยู่ตรงนี้เนาะ
<laughs> มื้อนี้บ่หนาวปานใดวันเมื่อวานนี้หนาว
โอ้ยเหรอ
เย็น
เมื่อวานมาถึงก็เย็นแล้วเช้านี้ก็
มื้อนี้เอาแขนหน่อยนึง
หนาวอยู่ อ๋อเช้านี้ก็หนาวอยู่ อันนี้อย่างนี้ตับ
โดยตับหมู
อืมตับหมู แกงน่ากินเนาะ แล้วก็ต้องแกงอะไร
ลาบแล้วก็ลาบเทา
พอแล้วน้องน้องน้องเอาแค่นี้พอละ
ฮะ
เอาแค่นี้พอ
เจาะพอแล้วค่ะ อ๋อล่ามอ๋อเป็นห้องอ้อหลามเนาะ
ลาบหลวงพระบาง
อ๋อ เนี่ย อืม น่ากิน
นะขึ้นมานะ
นี่เหรอ อ๋อนี่อันนี้อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อเหรอ เยอะแยะ
อืม
อ่าอันนี้เนื้ออันนี้ไส้ย่าง อยากกินไหมจ๊ะไส้ย่าง อืม อืมโอ้โหหมูปิ้ง
สบายดีอะยัง
อ๋อ หมูปิ้งก็น่ากินน่ากินไส้กรอก
มีซีน
อันนี้มันเป็นอะไรฮะ สบายดี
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 มันคืออะไรฮะ ขนมเหรอ
อันนี้
อ๋อนะ
เป็นหมูแหนม
เอาหมูแหนม
เป็นแหนม
เข้าใจว่าเป็นขนม
บ่แม่นของหวาน
บ่แม่นของหวาน
โดยโดย
ก็น่าชิมนะเดินสุดแล้ว ตรงนี้อ่ะกับข้าวเยอะจ้ะ น่ากินมากที่เราเจอเขาบอกว่า ขอบใจ ค่ะ เอออันนี้อะไร นี่ใบชะพูหมูอะไรก็ไม่รู้ ขอบใจ ขอจับดูหน่อยเด้อ
เอ้ยสามสิบพันหนึ่งกะได้เอาแล้วว่ามือสิบพันหนึ่ง ให้หมดยำได้บุหงเมื่อเผื่อฟันแล้ว
อันนี้อันนี้คือยังบ่ตายแต่อันนี้คือเป็นเป็น โอ้ของหวานถุงเล็กเล่นกินจะได้หมดเนาะ ของหวานใหญ่มาก ทางนี้เป็นตลาดสด
ไข่จนจริงเนี่ย
พอต่อต่อต่อเล่นต่อปลา
โลสี่แสนนั่นไข่สี่แสนห้า
เราลองไปเดินดูซิว่ามีอะไร ในซอยนี้ ก็มีปลา ป๊อกฮัลโหล อืมเรากินข้าว มาชมด้วยกัน เช้านี้ได้กินกาแฟ เอาอะไร อเมริกาโน่ร้อน
อเมริกาโน่
ค่ะ
เอากลับบ้าน
ทานนี่บ่ ทานนี่ค่ะ
ถ้าไม่เที่ยว
แก้วเดียวก็พอคุณลุงนั่งข้างนอกดีกว่าเขาอยากคุณลุงเรียกอะไรนะเนี่ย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 
บ้านโต
ฮะ
กระโตก
กระโตก ที่ที่เวลาเวลามันนึ่งข้าวแล้วมันก็ออกมา อเมริกาโน่ร้อน อ๋อได้พอดีเลย เช้านี้ กาแฟที่หลวงพระบาง อันนี้เขาเรียกดอกดอกอะไรนะ ถ้าบ้านเฮาฮ้องดอก
สี
ไม่ใช่เขาเปลี่ยนชื่อ ไม่ใช่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว อะไรนะลีลาวดีโอ้ <laughs> เขาเรียกว่าดอก ลีลาวดีแต่แต่แต่ก็จะเป็นดอกไม้ประจำชาติของเราใช่ไหม กากาแฟลาวเป็นไงบ้าง หอมหอมมา เอฟ ซี มากินกาแฟด้วยกันต่อเช้านี้ ที่หลวงพระบาง ได้กลิ่นคาวปลานิดๆ
อืม
<laughs> บรรยากาศดีมากเพราะว่าตรงหน้าเราจะมีร้านขายปลาแล้วเราก็มานั่งกินกาแฟดูเขาสับปลาโป๊กโป๊กโป๊กก็จะได้กลิ่นคาวปลาพร้อมกับกินกาแฟนิด อืม เดี๋ยวจะให้ให้ดู ข้างหน้าที่ว่า นี่คือหน้าร้านกาแฟของเรา ก็จะได้ทุกกลิ่น ได้ทั้งกลิ่นกาแฟ กลิ่นคาวปลา กลิ่นหมูปิ้งข้าวเหนียว กับบรรยากาศอันแสนจะเย็น สบาย หาที่ไหนไม่ได้แล้วเนี่ยฟินมาก เดินตรงไป
ลงไป
แล้วก็
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายโดย
เออซ้ายเลยฮอดสามแยกแล้วแม่นเลย
อ๋อ ขอบคุณเจ้า
สามแยกก็เห็นเห็นมีโต๊ะมีตั่งเขาเจ้าอยู่หั่นแหละนั่งเอาโชคดีเด้อเดินทางปลอดภัยเจ้า
อ๋อเขา จ้ะ ขอบคุณเจ้า
เออ
บ๊ายบาย
อันโดยบ๊ายบายเฮาสิเอาเฮาก็มีที่พักเด้อีกตึมซอยนึงเฮาสิเอานามบัตรให้เด้อ
อ๋อ น้องมันเดินลงไปส่งนะ <laughs> น้อง น้องเดินลงไปส่งนี่ มันมีที่พักโดย บ้านพักลาวลู มีที่พักด้วยค่ะ ใครมาก็มาพักได้ โอ้ ที่พักมีเยอะแยะเลย มีที่พัก มีกาแฟ อืม เย็นๆ อากาศก็ดี สบายดี หนาวบ่ยาย สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อ <laughs> บรรยากาศอบอุ่นเย็นสบาย นี่เฮือนบ้าน อืม นี่ก็ที่พัก ที่พักเยอะแยะเลย ดอกไม้ก็จะงามนิดนึง เพราะว่ามันเย็น มันเย็น อืม อ๋อ นี่เราก็จะมาริมโขง อ้าว
เอาโชคดีเด้อีโดย
สบายด อันนี้คือบ้านพักลาวล
โดยูโดย
เดี๋ยวเอาไปให้นะคะ
เออโดย อันว่าบ้านพักเขาจะอยู่ซอยนั้นในซอยตัวอันมีกกไม้หั่นแหละขึ้นไปหั่นแหละเด้อนี่อันประสาทนิยมบนเต็นท์สีฟ้าหั่นเจ้า
อ๋อเจ้า
เออตรงๆเอาโชคดีเด้อเดินทางปลอดภัยเจ้าเที่ยวให้สนุกเลยเด้อเอา
เซอร์ น่ารักจังเลยเจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาโชคดี
จ้า โอ้ย น่ารักมากเลย <laughs> เราหา หาป่าชาญเราไม่เจอแล้วเน็ตเราก็ไม่ได้มี น้องร้านกาแฟเขามาส่งเลย บรรยากาศริมโขงตอนเช้า เรากำลังจะเดินไปที่ร้านกาแฟประชานิยม แถวนี้ก็เป็นที่พักที่กินหมด อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเดินดู สบายดี ที่นี่เมืองลาว เจ้า เดินไปด้วยกัน ไป เอฟ ซี ดูบรรยากาศเช้าเช้าไง เจอละ <laughs> พรุ่งนี้จุดนี้เราก็จะมาตรงนี้ เขาเรียกว่าตลาดประชานิยม
ปลานั่น
เห็น
อืม
เห็นเป็นตัว
อ้าว
มี
เจอ
ของฟาร์มมีเยอะแยะอย่าง
กี่บาทเนี่ยตัวเห็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มา
อ่ามันสามแสนปลายอ่ะหกเจ็ดร้อยหมดนะ
โอ้ต่อ อ๋อนี่ต่อ
ต่อตรงนี้
นี่จอนี่ฮะ
อืม
ตอนักขนาดอะตอน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่เต็มนี่ขึ้นรัดซื้อนี่กับป้า
อ๋อเหรอ
ซื้อกับข้าวมานะ
ใช่ นี่ได้ได้ได้เป็ดปิ้งค่ะเมื่อเดินกันยังไงของปาล์มเนี่ยมีใคร <laughs> มูเข้าซอยไหนป่าชานเลี้ยงอะไรเจ้าเช้านี้อีลุงจับดูอันนี้คือป่าชานเราซื้อกับข้าวมาเยอะเยอะแล้วอยู่กันสามคนเราไม่กินเยอะมีอะไรบ้างวันนี้ป่าชานเราจัดเต็มที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่
<laughs>
นี่ป่าชานสายเปย์ของเราดูค่ะโอ้โหกับข้าวเยอะแยะต้มปลาให้กินอีกปลาน้ำของมามากับพี่ชานนี่ต้องกินของแท้เท่านั้นปลาน้ำโขงแท้
อืม
ตัวต่อมีกับข้าวเยอะเลยเขาใครจะกินหมดโน่นี่กินกินสามคนมา
อืม
เอฟ ซี มากินข้าวด้วยกันนี่นี่ต้มปลาที่เขาซื้อตะวันนะเนาะโอ้กินได้สองมื้อนี่นะอร่อยมากปลาน้ำของนี่เนาะเป็นห้องปลาอย่างคะปลาเนื้ออ่อนก็เจ้าปลา
ใช่ ปลาเนื้ออ่อน
อืมปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมพริกไทยก็เหมาะเนาะปลาเนื้ออ่อนนี่นะ เอฟ ซี เช้านี้กินข้าวโรงแรมนี่เปิ่นเปิ่นบริการเจ้าอี้เลยกะหรือว่าพ่อเฮาสนิทกับเปิ่น
อืมสนิทเขามากกว่าเนาะ
<laughs> เออ
มันได้บริการขนาดนี้อ่ะ
ใช่ ใช่ว่าทุกคนจะทำได้เหมือนเนาะ
จ้า
<laughs> อ่า เอฟ ซี ถ้าใครอยากแบบเป็นคนพิเศษเป็นทัวร์ที่แบบชิงฉับทัวร์นี่ต้องป่าชานแล้วทางอันเดี๋ยวจะให้ลิงก์ตั้นหลังเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ใครสนใจโทรมาได้แถมป้อเป็นบ่าวโสดแถมตั้งหากนะเจ้าอันนี้โสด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 เฉพาะวันนี้หรือโสดสนิท
หืม ตลอดตลอด
<laughs> วันนี้วันนี้มาแอลกับบ่าวโสดเจ้านี่บ่าวโสดป่าชานของเรา
นี่
เรื่องหลวงพระบางเรื่องราวนี่ติดต่อป่าชานของเราเท่านั้น
นี่เขานี่ พอล็อกเขานี่ฮือนี่ไหน
นี่สามารถแบบยากกับข้าวซื้ออาหารจาก
ห่อไปกินตอนเลย เขาปกติเนาะกินตอนเนาะ
ตลาดเจ้า
เอาใส่กรอกนี่เองเด้อ
แวะตลาดที่ไหนมาแล้วก็มาทำกับข้าวกินที่โรงแรมนี่ได้
อืมนี่เกลือกินตอนดีนะถ้ากินได้อ่ะมันมีคุ้มค่าอาหารหรอก
เป็น อืม อืมมาจนแบบเป็นแขก วี ไอ พี ของโรงแรมเจ้ามาอย่างกับแบบเป็นเจ้าของบ้านอีเนี่ยอ่าไปตลาดมีแต่คนรู้จักอีหน่ออ่าใช่ย่อยนะใช่ย่อยป่าเราเนี่ยเออ
รับรองบ่ผิดหวัง เชียงคานชัวร์บ่มีผิดหวัง
อ่า ป่าชานสายเปย์อ่ะเนี่ยมากินข้าวด้วยกันเนี่ย
จะกินอะไรหยังของป่ามี
ขอคือบอกเออจริงๆแล้วผมเจ้านี่ว่าจะซ่านะซื้อเนื้อมาสดๆนะอืมลูกทัวร์หาย <laughs> ได้โทรศัพท์ไป เอออันนี้ก็เลยกินต้มปลาหมูจิ้นส้มปลา เอฟ ซี กินข้าวด้วยกันเจ้า เดี๋ยวไปแอวกันต่อ
อันนี้เนื้อควายทอด
เนื้อควาย
เออเนื้อควายปิ้ง
ไม่ใช่เนื้อโคย
หมูปิ้ง เออ
อืม
เป็ด
เออเป็ดปิ้งต้มปลาน้ำของ
ปิ้ง ต่อครับต่อ
อืมไปกินข้าวด้วยกันเจ้า
ป่าชาญจัดให้
ป๋าชาญจัดให้